สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับใครที่ชอบวาดรูปนะครับในคลิปนี้จะมาแนะนำการวาดรูปด้วย PowerPoint นะครับ จะพาวาดรูปฉากริมทะเลนะครับ ภูเขาแม่น้ำทะเลสายลมแสงแดดนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเปิด PowerPoint ขึ้นมาแล้วก็เลือกเป็นสไลด์เปล่าจากนั้นนะครับไปเริ่มจากเครื่องมือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็วาดเป็นฉากท้องฟ้าขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับเส้นกรอบรูปร่างเนี่ยให้เอาไม่มีเส้นกรอบนะครับ เอาเส้นกรอบออก แล้วก็นะครับไปที่เติมสีรูปร่างครับ ไปที่การไล่ระดับสีแล้วก็เลือกชุดสีแบบอ่อนนะครับแล้วก็เลือกตัวนี้นะครับไล่ลงแนวลงอย่างเงี้ยครับคลิกเลยนะครับ จากนั้นนะครับเข้าไปนะครับไล่สีที่ถูกต้องก็คือมาตรงนี้นะครับ จัดรูปแบบรูปร่างนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างฝั่งขวามือปรากฏขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ไปที่การเติมนะครับรูปถังสีการเติม แล้วก็จะมีจุดการไล่ระดับสีอยู่สามจุดนะครับเข้มสุดก็จะอยู่ด้านบนนะครับจางสุดก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไล่จากสีบนสุดเลยนะครับในที่นี้ผมก็จะไล่ชุดสีนี้นะครับจากบนนะครับ สีที่สองนะครับตรงกลางนะครับ แล้วก็สีสุดท้ายครับก็คือสีที่สว่างที่สุด อ่ะเรียบร้อยนะครับนี่คือในส่วนของท้องฟ้านะครับ เมื่อนะครับเราได้นะครับในส่วนของสีท้องฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับ วาดรูปภูเขาขึ้นมานะครับ โดยใช้เครื่องมือรูปร่างนะครับเส้นโค้งอ่ะเอาเส้นโค้งวาดนะครับเพราะว่าภูเขาของเราเนี่ยมันจะมีรูปร่างไม่แน่นอนนะครับ จากนั้นนะครับจะเริ่มจากตรงนี้นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับอพอเราขยับไปนะครับ เมาส์นะครับเส้นมันก็จะเริ่มโค้งนะครับจุดที่สองจุดที่สามแบบนี้นะครับอ่าเราก็วาดโค้งไปประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอถึงจุดนี้นะครับให้เราคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่ม Control ที่แป้นพิมพ์แช่ไว้ แล้วคลิกซ้ำที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งอ่าจุดเดิมเนี่ยเราเป็นการคลิกสองครั้งนะครับครั้งแรกก็คลิกธรรมดาครั้งที่สอง Control แช่ไว้แล้วก็คลิกนะครับที่จุดเดิม ครั้งที่สามค่อยเลื่อนเมาส์นะมันก็จะได้เป็นลักษณะมุมแหลมขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คลิกธรรมดาก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วครับรูปนี้นะครับก็ไปที่เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับแล้วก็เลือกสีนะครับอ่าเลือกสีของภูเขาตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเป็นสีที่นะครับสว่างที่สุดนะเพราะว่าเป็น ลูก ภูเขาที่อยู่ไกลที่สุดนะครับมันก็เห็นจางๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเพิ่มนะครับภูเขาชั้นที่สองขึ้นมานะครับ จะเริ่มจากจุดนี้ก็แล้วกันนะครับคลิกนะครับ แล้วก็โค้งไปนะครับ สูงบ้างต่ำบ้างนะครับ อาจจะมาซ้อนทับกันบ้างนะครับ คลิก Control แช่ไว้คลิกนะครับ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้น อ่าอันนี้เป็นภูเขาลูกที่สองนะครับ ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็จะเติมสีที่เข้มขึ้นนะครับ จากรูปแรกนะครับ ก็จะเป็นสีนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ภูเขาชั้นที่สามนะครับที่นะครับ อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็ใช้เส้นโค้งเหมือนเดิมนะครับ ใช้เส้นโค้งเหมือนเดิมคลิกนะครับ วาดนะครับ ลงมา ตรงไหนที่ต้องการให้เป็นลักษณะเป็นจุดแหลมๆเนี่ยครับ ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ คลิก Control แช่ไว้คลิกที่จุดเดิมก่อนนะครับ แล้วค่อยขยับไปนะฮะ อย่างนี้นะฮะ พอถึงจุดที่ต้องการทำมุมแหลมก็ Control ครับคลิกไว้เหมือนเดิมนะครับ คลิก Control คลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับ ก็จะใช้สีที่เข้มที่สุดที่อยู่ด้านหน้านะครับอย่างเงี้ย จะเป็นการทำชั้นลำดับนะครับของภูเขาที่ใกล้นะครับ กลางแล้วก็ไกลที่สุดนะครับ สีจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับตัวนี้ก็ จะปรับ ความสูงลงอีกนิดนึงอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อ่ะอีกสัก ลูกภูเขาอีกสักลูกก็แล้วกันนะครับ คลิกนะครับ คลิก นะครับ ความสูงไม่แน่นอนนะครับ ตรงไหนที่ต้องการนะครับให้เป็นมุมแหลมนะครับ Control นะครับอย่าลืม Control หรือถ้าเราทำอะไรผิดพลาดก็คลิกขวาอย่างนี้นะครับ แก้ไขจุดนะครับ แล้วก็นะครับจุดพวกนี้ใช่ไหมครับ มันจะย้ายจุดปรับจุดได้นะฮะอันนี้ก็ นะครับ ย้ายได้นะฮะ มันไม่ตรงนะครับ แล้วก็ปรับให้มันตรงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ปรับเวอร์ไปก็ลบออกนะครับ ลบจุดก็ลบได้นะครับ จุดลบได้ปรับแกนปรับแขน สีขาวๆเนี่ยนะครับ ให้มันโค้งไปตามที่เราต้องการได้นะครับ คลิกขวาแก้ไขจุดนี้ครับวิธีการนะฮะ จุดไหนไม่ต้องการลบทิ้งก็ได้นะครับจุดไหนไม่ต้องการลบทิ้งนะครับ ตัวนี้เราก็ปรับได้นี่ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ลงสีนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบเติมสีนะครับ นี่ก็จะเป็นสีเดียวกัน อันนี้ในส่วนของภูเขานะเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับลำดับถัดมานะครับ วาดทะเลนะครับ ก็จะใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมนะฮะ สี่เหลี่ยมแล้วก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นมา มานี้นะครับ แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นเติมสีก็ใช้วิธีการเดิมคือไล่ระดับสีก่อนนะครับแล้วก็มาแนวลงนะครับสีจางสีอ่อนเนี่ยแนวลงก่อน มันก็จะได้สามสีเหมือนเดิมนะครับจากนั้นค่อยมาไล่สีนะครับจากเข้มมาหาจางนะครับ สีแรกนะครับอ่า ก็นะครับ เข้มนิดนึงนะครับสีนี้ก็จะจางนะครับ แล้วก็สีที่สามนะครับ คลิกไปที่จุดสีก่อนแล้วก็ไปที่ถังสีนะครับแล้วค่อยเลือกสีนะครับอ่ะมันก็จะได้สีลักษณะนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นส่วนของน้ำทะเลนะครับน้ำทะเล แล้วก็นะครับ เดี๋ยวเรามา ทำลักษณะคลื่นนะคลื่นที่มันมีลักษณะนะครับโค้งๆนะฮะโดยใช้เส้นโค้งนะครับวิธีการนะครับใช้เส้นโค้งนะครับ คลิกนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ฮะ พอเราลากไปอย่างนี้มันก็จะเป็นโค้งเห็นไหมครับ อย่างนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาโค้งลักษณะไหนนะฮะแล้วก็โค้งไป นะครับมันก็เป็นแถบคลื่นไม่แน่นอนเนาะ ลอง ทำไปแบบนี้นะฮะ เนี่ยนะประมาณนี้เนาะ ตรงไหนที่นะครับมันไม่เป็นตามที่เราต้องการใช้เทคนิคการคลิกขวาแก้ไขจุดนะครับแล้วก็ลองปรับจุดปรับ มุมปรับอะไรเอานะฮะ นะครับ โอเคนะครับเมื่อได้แล้วละครับเราก็ เส้นกรอบนะครับรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็เติมสีก็ให้มันเป็นสีอ่อนๆนะครับ ทีนี้ก็ให้มัน กลมกลืนไปกับน้ำทะเลโดยการเพิ่มความโปร่งใสนะครับเนี่ยปรับความโปร่งใสเข้าไปอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะฮะเนี่ย อ่าปรับความโปร่งใสเข้าไป อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปเป็นเรื่องของพื้นทรายบ้างนะครับอ่าการทำพื้นทรายนะครับก็ใช้เส้นโค้งนะครับ ใช้เส้นโค้งนะครับอ่าผมจะเริ่มจากจุดนี้ก็แล้วกันนะครับ พื้นทรายนะครับ โค้งนะว้าวๆแหว่งๆนะฮะไม่แน่นอนนะ อย่างนี้นะฮะ พอมาถึงจุดนี้ก็เหมือนเดิมครับ คลิก Control แช่ไว้คลิกนะครับเพื่อให้มันเป็นมุมฉากเนาะ มุมแหลมมุมฉาก คลิก Control แช่ไว้คลิกนะครับแล้วค่อยเลื่อนเมาส์นะครับ ถึงตรงนี้ก็คลิก Control แช่ไว้คลิกนะครับแล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้น เสร็จแล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบอ่า ทีนี้นะครับเราจะลงสีก็นะครับไปที่การเติมสีนะฮะ แล้วก็คัดลอกมาอีกรูปหนึ่งนะครับแล้วก็เติมสีที่มันเข้มขึ้นนะฮะ เติมสีที่มันเข้มขึ้น นะครับแล้วก็เอามาซ้อนกันที่จุดเดิมนะครับแล้วค่อยนะครับย่อขนาดมันลงมาแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้เราจะทำให้มันเป็นรูปนะครับคลื่นนะฮะเป็นฟองเป็นคลื่น ที่มัน สาดเข้ามาที่นะครับหาดทรายนะครับแล้วตัวนี้ก็นะครับ อันนี้มันจะขนานกันเป๊ะๆเกินไปแล้วก็คลิกขวานะครับแก้ไขจุดนะครับแล้วก็ให้นะครับ จุดมันไม่สม่ำเสมอนะครับบางจุดก็ บางบางจุดก็หนาอะไรเงี้ยนะฮะ ครับไม่ต้องเป็นต้องให้มันขนานกันเป๊ะๆนะฮะ ให้มันออกแนวธรรมชาตินิดนึงนะครับ ลองขยับดูครับ อ่าโอเคนะครับ พอเราได้นะครับลักษณะคลื่นน้ำที่มากระทบหาดทรายแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้มันอาจจะคลื่นเยอะ หรือคลื่นมากคลื่นน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเราทำจำนวนคลื่นนะครับถ้าเราไม่ต้องการจำนวนคลื่นเยอะก็ ลบออกนี้ก็ได้แก้ไขจุดลบจุดนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับแก้ไขจุดนะครับ แก้ไข จุดอ่ะเดี๋ยว แก้ไขจุดอ่า ลบจุด อย่างนี้ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับในส่วนของพื้นทราย อาจจะมี ร่องรอยนะครับ ที่มันเป็น เงาของทรายนะฮะ นี้นะครับ เอาเส้นขอบออกนะครับแล้วก็เติมสีบางจุดก็เข้มนะครับบางจุดก็สว่างนะครับเดี๋ยวเอาแบบเข้มก่อน นะครับ ก็กระจายพื้นที่ไปนะครับอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ปรับขนาดนะ หรือใช้วิธีการหมุนนี่แหละนะครับ หมุน ขนาดเล็กใหญ่นะฮะ ถ้าไม่อยากวาดนะครับ หลายรูปก็ใช้พวกนี้นะครับใช้เทคนิคพวกนี้แหละนะฮะ เล็กบ้างใหญ่บ้าง หรือวาดขึ้นมาใหม่บ้างก็ได้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เติมสีลงไปนะครับ บางจุดก็อาจจะให้เป็นสีสว่างก็ได้แบบนี้นะครับ สีสว่าง โอเคนะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับรูปร่างของหาดทรายนะครับเดี๋ยวเราจะมีนะครับต้นเดี๋ยวเราจะวาดต้นมะพร้าวขึ้นไปแถวๆนี้ แถวนี้สักหนึ่งต้นนะครับ อ่า อันนี้เอาไว้เป็นตัวเงามันไว้แถวๆนี้นะฮะ นี่คือในส่วนของหาดทรายนะครับเรียบร้อยนะฮะ หาดทรายต่อไปก็นะครับ ด้านบนท้องฟ้าอาจจะทำเป็นก้อนเมฆดวงอาทิตย์นะครับดวงอาทิตย์ก็ไม่ยากนะครับใช้วงรีนะครับ แล้วก็วาดวงรีขึ้นมานะครับแถวๆนี้นะครับ ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับแล้วก็ไม่มีเส้นกรอบ นะครับ เติมสีนะครับอ่าก็จะใช้สีอยู่ในโทนนี้นะครับสีส้มนะครับ อันนี้คือดวงอาทิตย์นะครับ ก้อนเมฆนะฮะทำได้หลายวิธีใช้เส้นโค้งใช้วงกลมนะครับหรือวง สี่เหลี่ยมมุมมนนะครับมาต่อกันก็ได้นะครับได้หมดนะฮะเดี๋ยวลองใช้วงกลมก็ได้นะครับอ่ะซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ดวงอาทิตย์เนี่ย ซูมเข้ามาใกล้ๆนะฮะ วาดขึ้นมาเส้นกรอบรูปร่างเนี่ยไม่ต้องมีนะครับสีก็ใช้เป็นสีขาวไปก่อนนะฮะ แล้วก็นะครับ เนี่ยวงเล็กวงใหญ่นะฮะ ก้อนเมฆนะฮะ ความเป็นธรรมชาตินะครับมันไม่ต้องเป็นรูปร่างที่ตายตัวเป๊ะๆนะครับ นี่นะครับ นี้ก็ได้ อ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วก็รวมทั้งหมดเลยนะฮะ รวมวงกลมที่เราวาดทั้งหมดนะครับ เนี่ยไปไหนไปด้วยกันแบบนี้นะครับ และนะครับอาจจะใช้วิธีการกรุ๊ปโดยการ Ctrl G หรือใช้วิธีการผสานรูปร่างก็ได้นะครับเชื่อมให้เป็นภาพเดียวกันแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย เสร็จแล้วเราค่อยนะครับปรับความโปร่งใสนะฮะเนี้ย คือลดความโปร่งใสลงนะครับไม่ต้องให้มันสว่างมากนะครับ อ่าให้มันกลมกลืนไปกับธรรมชาตินะครับหรือบางอันก็ให้มันสว่างบางอันก็ให้มันจางก็ได้นะครับ แล้วก็ขนาดนะครับก็มีหลายขนาดนี้ก็ก็รูปเดิมมานี่แหละนะครับ ก็ไป เอาไว้คนละที่หรือใช้วิธีการหมุนนะ หมุนนะครับ ฟืบฟืบ เอาละประมาณนี้นะครับก็น่าจะได้ก้อนเมฆแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์ก้อนเมฆเสร็จนะครับ เหลือ อ่า เหลือต้นมะพร้าว <laughs> เหลือต้นมะพร้าวนะฮะ วิธีการนะก็ใช้เส้นโค้งนะครับใช้เส้นโค้งในการวาดนะครับ เส้นโค้งคลิกหนึ่งครั้งนะครับขยับไปนะครับโค้งไปเงี้ยเราจะเอา ต้นมะพร้าวโค้งไปแบบไหนแล้วก็โค้งไปนะครับ กะไว้นะครับ ตรงไหนที่ต้องการนะครับจะให้นะครับมันเป็นวงก็อย่าลืม Control นะครับ Control คลิก Control คลิกพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวไหนที่เราวาดแล้วมันนะครับมันไม่เป็นดังใจก็กด delete แล้วก็ค่อยเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยก็ได้ละ คลิกขวาแก้ไขจุดอย่างเงี้ยนะครับจุดไหนที่มันไม่ได้แล้วก็ปรับขยับมันเล็กๆน้อยๆนะครับให้มัน ให้มันได้โค้งตามที่เราต้องการเนาะซูมเข้ามาก็ได้นะครับ คลิกขวาแก้ไขจุดอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับก็นะฮะเส้นขอบไม่ต้องมีนะครับก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นก็ลงสีนะครับเติมสีลงไปนะครับ สีเข้มๆนิดนึงลำต้นนะครับ แล้วก็นะครับจะ ทำเขาเรียกอะไรเป็นแต่ละปล้องแต่ละปล้องของต้นมะพร้าวนะครับซูมเข้ามานะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆก็ได้อย่างเงี้ย ผมจะใช้เส้นโค้งนะครับทำเป็นรูปปล้องมัน นะครับ อย่างเงี้ย เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะฮะ จากนั้นเติมสีเดียวกันกับสีต้นก่อน แล้วไปที่เติมสีรูปร่างแล้วค่อยเลือกเป็นนะครับสีเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ปรับสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับนะให้มันสว่างขึ้นนะครับอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้กลมกลืนนะครับอยู่ใน โทนสีเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่ามันสว่างขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ โอเคนะครับจากนั้นก็ copy นะครับ copy ตรงนี้มันโค้งก็ปรับโค้งมา Control แช่ไว้นะครับแล้วก็ลากไปก็จะเป็นการ copy เนาะ Control แช่ไว้นะฮะตรงไหนที่มันโค้งก็ปรับ นี้นะครับแล้วก็ลากไป Control แช่ไว้ นี้ อ่า ลงมาข้างล่าง Control แช่ไว้นะฮะ เนี่ย ประมาณนี้ ซูมเอาออกมาเห็นไหมอ่าเราก็จะได้เป็นลักษณะ ลำต้นมะพร้าวเรียบร้อยนะฮะต่อไปนะครับ ใบมะพร้าวใบมะพร้าวก็ไม่ยากใช้เส้นโค้งเหมือนเดิมนี่แหละนะครับใช้เส้นโค้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ การซูมเข้ามาจะวาดง่ายนะฮะ ใช้เส้นโค้งนะครับอ่าผมจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ ตัวหลังใบก็จะโค้งอย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ยโค้งมาแบบนี้ จากนั้นเราเริ่มทำใบมันนะครับก็ คลิกตรงนี้เราจะให้ปลายแหลมนะ control ใช้ไว้คลิกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไล่ความแหลมของมันนะครับ control นะครับ ทุกครั้งนะครับ คลิก control คลิกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้ความความแหลมของใบนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆทำไปก่อนนะครับเราทำใบเดียวพอนะฮะ เดี๋ยวใบที่เหลือเราแค่ Copy นะครับ นี่ครับ อยากได้ละเอียดแค่ไหนก็ทำให้ความแหลมมันละเอียดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ Control ด้วยนะครับ คลิก Control คลิกนะครับถ้าไม่ Control มันก็จะเป็นเส้นโค้งนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เรา Control นะครับมันก็เป็น แหลมๆนะฮะ อย่างนี้นะครับ ใกล้ยังใกล้จะได้ละนะฮะ แล้วก็กลับมาหาที่จุดเริ่มต้น คลิกแน่โอเคนะฮะ มันก็จะคล้ายๆใบมะพร้าวแล้วนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จเราก็เอาเส้นกรอบออกครับไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นนะครับก็เติมสีลงไปนะครับ มันจะใช้สีเขียวนะครับโอเคนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้นะฮะใบที่เหลือทำไงอ่าก็ Copy นะครับ ผมถนัด Control แช่ไว้แล้วก็ลากออกมาแบบนี้นะครับ จะเอากี่ใบนะครับก็ Control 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 นี้ก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยมาหมุนนะครับหมุน จับหมุนนะครับเราจะเอามุมเท่าไหร่ นี้นะครับเราก็จับหมุนเลยนะฮะ นะครับ วิ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางนะฮะ จะเอาละเอียดแค่ไหนนะครับ แล้วก็นะครับหมุนนะฮะ นี้เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอีกอันก็ได้นะครับ หมุนขึ้น นี้นะฮะ ทีนี้นะครับมันก็มันจะมาฝั่งนี้นะครับถ้าเราอยาก Copy นะครับหรือจะ Copy แล้วก็เปลี่ยนทิศมันก็ได้นะครับหรือใช้วิธีการ Copy นะใบ ฝั่งนี้นะครับนี้ก็ได้นะเลือกทั้งหมดเลยนะฮะ นี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ Control G ก่อนนะครับเป็นการกรุ๊ปนะครับเนี่ยไปไหนไปด้วยกันก่อนนะครับ แล้วก็ Copy มาอีกชุดหนึ่งแบบนี้ Control ใช้ไว้ลากออกมานะครับ แล้วเราก็อาจจะหมุนมาทางนี้เห็นไหมครับพลิกแนวนอนนะฮะ แล้วก็เอามาใส่ฝั่งนี้เห็นไหมครับมันก็จะได้ลักษณะนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ ได้แล้วนะครับ หรืออยากไม่เอาใบนี้ก็ได้นะครับมันบังลำต้นแล้วก็เอาออกก็ได้นะครับก็กด delete ทิ้งนะครับเราจะใช้แค่นี้ก็พอนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็จะได้ละนะครับ นี่คือในส่วนของ ต้นมะพร้าวนะครับ จะให้มีลูกมะพร้าวไหม <laughs> ถ้าอยากให้มีก็วาดนะครับใส่เข้าไปนะครับเอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ แค่นี้เองนะครับเราก็จะสามารถใช้นะครับ PowerPoint นะครับ วาดรูปนะครับฉากดินที่เหลือนะครับตรงไหนที่เรานะครับอยากแก้ไขนะครับใช้วิธีการแก้ไขจุดแบบนี้นะครับคลิกขวาแก้ไขจุดนะครับ ปรับนะครับปรับให้นะครับ แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดอีก ทีหนึ่งนะฮะ ตรงไหนที่เราต้องการนะครับ ค่อยไปเสริมไปเติมนะครับให้มันนะครับดู โอเคขึ้นนะฮะ ปรับนิดนึง โอเคนะครับนี่คือการใช้ PowerPoint นะฮะในการวาดรูปนะฮะวาดรูป เป็นรูปวิวนะครับรูปวิวของฉากริมทะเลนะครับอย่างไรนะครับก็ใช้เครื่องมือไม่กี่เครื่องมือเนาะมีวงกลมนะฮะ มีวงกลมมีเส้นโค้งสี่เหลี่ยมนะครับแค่นี้นะครับนอกนั้นก็เป็นเทคนิคการแก้ไขจุดนะครับการลงสีนะครับการทำให้มันโปร่งใสอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะดีไซน์ออกแบบงานกราฟิกเอาไปทำสื่อการสอนนะครับหรือไปให้นักเรียนเราฝึกวาดนะครับทักษะนะครับเกี่ยวกับการวาดรูปก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ